สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยนอุปกรณ์ชักโครกรุ่นมีน็อตสามตัวครับรุ่นนี้ รุ่นนี้มันจะเป็น americanstandard ที่มีหม้อน้ำและชักโครกในตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม อะไหล่มีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็หาค่อนข้างยากครับ ถ้าจะได้มาก็คือ หลักหลักพันครับท่านผู้ชมแพงมาก ถ้าใครมีชักโครกรุ่นนี้ก็ต้องเวลาซื้ออะไรก็ต้องหายากหน่อยนะครับ เพราะว่ากว่าทีมงานช่างเล็กจะหาได้นั้นยากมากๆเลยครับท่านผู้ชม แต่ที่หาได้มาก็คือราคาสูงจริงๆครับ แต่ลูกค้าท่านก็ ไม่ว่าอะไรครับ ยินดีเปลี่ยนแล้วก็ พร้อมที่จะปฏิบัติงานและช่วย การเปลี่ยนอุปกรณ์ชักโครกในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับนี่ครับมันจะมีน็อตสองสองสามตัวนะ เป็นน็อตเลสนะครับตัวเนี้ย น็อตเลสหรือว่าบางที่ก็จะเป็นน็อตทองเหลืองมันกันเข้ากันสนิม เนี่ยเราต้องถอดน็อตสามตัวนี้ออกก่อนให้มันหลวมๆแล้วก็จะออกมาได้ หรือ เวลาใส่ก็จะใส่สามตัวแบบเนี้ยมันจะต้องขันให้มันแน่นให้ทุกอย่างมันให้ลงตัวกันลงเป๊ะๆมันจะมีตัวล็อกข้างในอยู่อยู่ข้างใน คล้ายๆเป็นกิ๊บเนี่ยนะ นี่ของใหม่ พอใส่ไปเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะใส่ตัวเนี้ยเข้าไป เพราะว่าทำงานคนเดียวทั้งมือถือโทรศัพท์ทั้งทำงานก็เอาอาจจะลำบากนะท่านผู้ชม ลองทำดูนะครับ หรือว่าท่านใดที่จะประสงค์ที่จะให้ทีมงานช่างเล็กไปเปลี่ยนให้ก็เรายินดีบริการถึงที่ครับ ไม่ว่าท่านพี่น้องอยู่ใกล้หรือไกลแค่ไหนแล้วก็รับบริการถึงที่อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็โยกโยกไปเนี่ยนี่ทั้งชุดนะทั้งชุดเนี่ยหลักพันนะครับท่านผู้ชม ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน พอใส่เข้าไปเสร็จก็ลองเปิดน้ำเข้าไปดู
คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์นี้ต่อค่ะ เป็นการยิงกันในศาล คนที่ยิง
น้ำไหลแรงมากครับท่านผู้ชม
นั้นน่ะฆ่าพ่อของฉันเขาก็เลยมาก่อเหตุค่ะ
สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ที่บราซิลนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกศรเขียวๆเนี่ยคือคนที่ถูกกล่าวหาว่าไปฆ่าพ่อของคนอื่นแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่โอ้โห
ไปก่อเหตุอยู่ข้างหลังห้องนะ
ใช่ค่ะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนาย
ชักโครกรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกันกับตัว นะครับท่านผู้ชม
ยิงปืนใส่เห็นไหมคะแล้วตอนนั้นน่ะ
ทั้งตัวทั้งหม้อน้ำมันอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ มันแยกไม่ได้
ซิโซเดโบราค่ะ ท่ามกลางการพิจารณาของคณะลูกขุนน่ะเขากำลังพิจารณาคดีนี้อยู่ โอ้โห พอยิงไปตอนนั้นเนี่ยนายเดโบราเนี่ยนั่งอยู่คณะลูกขุนแล้วก็ทนาย
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ปืนแล้วก็คณะลูกขุนเจ้าหน้าที่ศาลทุกคนหนีตายค่ะเอาตัวรอดส่วนนายแบเตอร์เนี่ยก็ยิงกระสุนใส่นายเดโบราแบบเผาขนจนเขาสะดุดล้มลงกับพื้นโอ้หลังจากนั้นเนี่ยเขายังยิงต่อนะ แล้ว
เนี่ยน้ำเต็มแล้วแป๊บเดียวเอง
นายแบเตอร์รีบ
ก็ มันก็จะ อยู่ระดับระดับเดิมนะครับ เพราะเราไม่ได้ตั้งให้มันสูงมันต่ำ แต่ถ้าต้องการน้ำเยอะข้อนี้เราก็ตั้งได้ครับ เพราะว่ามันเป็นรูปรอยที่สามารถตั้งน้ำระดับน้ำได้ ปรับระดับน้ำได้
ซึ่งก็โดนตำรวจไล่ล่าจับกุมข้อหาพยายามฆ่าก็โดนข้อหาช่วยเหลือ ค่ะส่วนคนที่โดนยิงเนี่ยตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วอาการเป็นยังไงบ้างคนที่เหตุการณ์
อันนี้ครับลูกค้าต้องการอยากได้น้ำเยอะแล้วก็ปรับเอา ลองกดดูเนี่ยมาไหมลงไหม ลงลงครับลงดีด้วยคล่องด้วย
อ๋อ เอาแล้วทำไมล่ะคะสิบขวบไม่ได้หรอ
ยังเน้นย้ำนะครับว่ารุ่นนี้อะไรหายากแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงครับท่านลูกค้าท่านใดที่จะใช้ก็ ต้องหาให้ได้ครับ
เออฟังคุณผู้ชมฮะฟังย้ำทุกมุมนะคะเหตุการณ์
สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการเปลี่ยนลูกลอยอุปกรณ์ชักโครกในห้องน้ำในหม้อน้ำชักโครกรุ่นนี้ รุ่นนี้หายากแล้วก็ราคาสูงครับ ที่พูดบ่อยนี่ไม่ใช่อะไรครับมันเน้นย้ำเรื่องราคามันสูงมากครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าไม่คิดเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ใช้ดีครับรุ่นนี้ใช้ดี ใช้นานหลายปีเลยรุ่นนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีครับรุ่นนี้ใช้มาแต่อะไรยังหาได้อยู่ก็ยังโอเคอยู่นะครับ
บวชช่วงนี้บวชใหม่ก็อายุสิบสามปีเองนะคะสามเณรแล้วบอกว่า
ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมทุกคอมเมนต์ทุก กำลังใจนะครับที่ให้กับช่างเล็กมาครับ
ผู้ปกครองของสามเณรเนี่ยนะคะบอกว่าจะมาทำบุญฉลอง
ลองกดอีกทีนึง
แล้วก็เห็นคลิป
ดูซิว่าลงไหม
กับสื่อ
ลงอยู่แล้วครับเนี่ย รุ่นนี้จะจะไม่ลงเร็วนะครับมันจะลงช้าๆหมุนๆไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม
ปรากฏว่าสามเณรก็เล่าว่า
เนี่ย แต่ลงดูดปู๊ดเลยเห็นไหม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ